สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Ragnarok M eternal love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดในส่วนของอ่าระบบอวยพรกิลด์แบบใหม่นะครับที่อยู่ในบ้านกิลด์นะครับก็คือ Holy Blessing นะครับ ก็ในส่วนนี้ครับมันจะมีไอเทมพิเศษอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับมันก็คือ Colorful นะครับ ที่เป็นการ์ดสีรุ้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้ส่วนของการ์ดสีรุ้งเนี่ยมันมีวิธีหาแบบไหนได้บ้างนะครับที่พอจะทำได้นะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยกันนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ โอเค ก็ในคลิปตัวอย่างนะครับที่ผมทำไปครับในส่วนของการอวยพรกิลด์นะครับ มันก็จะมีไอเทมอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ อ่าที่เป็นการ์ดสีรุ้งนะ ถามว่าการ์ดสีรุ้งนะครับเราหาได้จากไหนนะครับเราหาได้จากการอ่าหนึ่งเลยหน้าตามันเป็นอย่างนี้ผมให้ดูก่อนนะครับ เนี่ย อ่ะผมบอกเลยวิธีแรกนะครับก็คือสำหรับพวกสายเติมทั้งหลายนะ มันจะได้อยู่แล้วนะครับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นบัตรสีรุ้งครับจะเป็น colorful crystal chip นะครับ มันเอาไว้ในการอ่าอวยพรกิลด์แบบใหม่นะในบ้านกิลด์นะครับบัตรนี้เลยนะฮะ อ่า ถ้าเรากดเข้าไปดูเนี่ย มันบอกว่าจะซื้อได้ที่อ่า Incredible Vending Machine นะครับตู้ยานะก็ใช้นะครับ อ่า สองพัน นะครับเหรียญกิลด์นะหรือ Honor Proof นั่นเองนะในการแลกนะครับ สำหรับสายเติมนะครับมันจะได้อยู่นะกี่ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเองได้แค่แปดใบเองนะฮะ สำหรับสายเติมคาฟ้าเจเราก็ได้แปดใบนะครับ อ่ะวิธีที่หาของมันนะครับให้เราเข้าไปที่บ้านกิลเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับเข้าไป ก็หลายคนนะครับก็อาจจะอัพในส่วนของคาไม่ใช่คาฟ้าดิหลายคนอาจจะอัพในส่วนของอวยพรกิลกันเต็มหมดแล้วนะสำหรับสองแบบเก่านะ มันก็จะเพิ่มเข้ามาเป็นแบบใหม่นะครับ นี่ครับให้เราเข้ามาตรงนี้นะ ผมพาไปก่อน นี่ มาทางนี่ครับ ตู้นี้เลยนะครับนี่ Incredible Vending นะครับ นี่ครับ มันใช้ Honor Proof ครับในการ ซื้อนะครับ ก็ ในหนึ่งสัปดาห์นะครับ เราสามารถซื้อได้นะครับ สี่นะครับ สี่อันนะฮะ ใช้ เหรียญ Honor Proof ทั้งหมด ใบละ สองพัน Honor Proof นะครับผม ก็ย้อนกลับกันนะครับ ในส่วนของ Honor Proof เนี่ย เราก็ไปหาได้นะ จากในกิลด์เลยนะครับ ก็ไปทำกิจกรรมในกิลด์นะครับ ไปเก็บมาตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย กดตรงนี้ครับ แล้วก็มาเปิดเอานะครับ มันจะได้ครับ Unity Proof นะอ่ายังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ อ่านี่ครับ ได้ Honor Proof มาแล้ว เราก็ใช้ Honor Proof ตรงนี้แหละ เอาไปซื้อในส่วนของ Colorful Crystal Chip นะฮะ อ่า นี่ครับ เราก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับ นี่เอามาซื้อได้เลยนะครับ ผมก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถที่จะหาเพิ่มได้อีกนะ เพราะว่ามันจำกัดอยู่ที่สัปดาห์ละสี่อันใช่ไหม ผมก็จะหาเพิ่มอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เรากลับไปที่พอนเทล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้ามาที่กระเป๋าก่อนนะ นี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่ นี่ครับ Assistant Medal of Honor นะครับ ไอเหรียญที่เราทำ ภารกิจประจำวัน นี่ครับ ตรงรายวันเนี่ยฮะ เนี่ยมันจะได้แต้มนี้มานะ ผมจะเอาแต้มนี้ไปซื้อนะครับ Honor Proof นะ นี่ เพราะว่า Honor Proof มันหายากนะครับ เราก็กดเข้าไปนะฮะ นี่ครับ มันจะมี ผู้ช่วยหลายตัวเลยนะครับ แต่ละผู้ช่วยแต่ละคนครับ ก็ขายของไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ เนี่ย บางคนก็ไหวขายวัตถุดิบ บางคนก็ขายยานะฮะ นี่ครับ บางคนก็ขายบัตรกาชานะครับ นี่ครับ แต่ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ เขาขาย Honor Proof นะ แต่ว่า Honor Proof เนี่ย มันล็อกอยู่นะครับ มันใช้แค่ หนึ่งร้อย เหรียญเองนะครับ แลก Honor Proof นะครับ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่งร้อย ชิ้นหรือ สิบ ชิ้นนะ อ่าโอเค อันดับถัดไปนะครับ ให้เราทำการปลดล็อกผู้ช่วยครับ ที่มีชื่อว่าโคโค่ โคโค่เฮียก่อนนะครับ ก็คือน้องผมสีชมพูนะ วิธีปลดล็อกนะครับ ให้เราไปที่ฟอนเทล่าข้างบนนะครับ นี่ครับ ด้านบนของฟอนเทล่านะครับ ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะ ทางเข้าระหว่างตัวเลือกนะครับ เขาจะพาเข้าไปในห้องโถงนะครับ ก็จะไปเจอกับผู้ช่วยนะครับ ทั้งหมดนะฮะ ให้เราทำการปลดล็อกผู้ช่วยนะครับ น้องผมชมพูอะโคโค่อะสักอย่างหนึ่งนะ อ่ะ เราก็ขึ้นไปเลยนะครับ ไหนไหนคนไหน นี่ไง คนนี้แหละ ผมชมพูนะครับผม ก็ให้เราเดินขึ้นไปข้างบนก่อน นี่ครับ ให้คุย เอ็น พี ซี คนนี้ครับ ลอร์ด ลานีน่านะครับ แล้วก็กดซื้อ ticket นะครับ แล้วก็ดูชื่อเลยนี่ครับ โคโค่นะครับ หนึ่งแสน เรียบร้อย หลังจากนั้นครับ เราก็เดินลงมานะครับ เดินลงมา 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 แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ครับ ผู้ช่วย ผู้ช่วย ยืนยัน ยืนยัน เรียบร้อยครับ ปลดล็อกแล้วฮะ จบ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะใช้ Honor Proof นะครับ ไม่ใช่ใช้ Honor Proof เดี๋ยวใช้ Assistant นะครับผมเหรียญนี้ นี่ครับ ในการซื้อ Honor Proof เรียบร้อยนะครับ ดูครับ ซื้อได้ไม่จำกัดด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ เราสามารถซื้อ Honor Proof เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมซื้อ สิบ ชิ้นนะฮะ จะใช้โฮจะใช้เหรียญ Assistant อยู่ หนึ่งพัน นะครับ จะได้ Honor Proof มา หนึ่งพัน เหมือนกัน ปึ้ง เห็นไหมครับ สบายๆเลย แค่นี้เราก็มี Honor Proof ครับ เอาไปใช้ในการซื้อในส่วนของ อ่า Colorful นะครับ ไอ้ตรงชิป Colorful Crystal Chip เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า โอเค แล้วเราก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปใน อ่า กิลอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็เดินไปซื้อเลยแล้วกันนะฮะ ให้ผมซื้อ สมมุตินะครับว่าเรามีของครบแล้วนะครับ เราก็มาซื้อซะนะครับ นี่สำหรับสายฟรีเลยนะ ใช้วิธีนี้แล้วกันนะฮะ เนี่ยซื้อไปเลยนะครับ ผมมี Honor Proof เยอะนะครับ นี่ครับ มันก็ซื้อได้แค่สัปดาห์ละสี่อันนะ ก็ถือว่าจำกัดเหมือนกัน แต่ว่ามันเดี๋ยวมันก็จะมีกิจกรรมอื่นๆมาให้เราทำเพิ่มนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ยังไงก็อัพได้เต็มๆอยู่แล้ว ช่วงแรกอาจจะหายากนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอวยพรกิลด์แบบใหม่กันนะฮะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ให้เราคุยกันตรงนี้เลยนะครับ นี่
願いを言いなさい、人間よ。
นี่ครับ อยู่ที่ Holy Blessing นะครับ
さあ、
อ่ะ นี่ครับ
聖なる光を浴びて祈りましょう。
ก็ จะมีนะครับให้เราอวยพรอยู่สี่อย่างนะครับ ห้าอย่างนะฮะ อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ อ่า เอ ที เค นะครับ เพิ่ม เอ ที เค นะฮะ อันที่สองเนี่ยจะเป็นเพิ่มอ่า เอ็ม เอ ที เค นะครับ เป็นหน่วยนะ แล้วก็อันที่สามเนี่ยจะเป็นเลือดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ สตาร์ทนะ แล้วก็อ่า normal real damage นะครับ แล้วก็ skill real damage นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างก็จะเสริมสร้างนะครับ พลังโจมตีให้กับอ่า บุคคลที่อัพนะฮะ ไอเทมที่ใช้นะครับ ก็สตาร์ทเบื้องต้นเลยนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าใครจะอัปเดตนะครับ อัปเกรดเนี่ย ก็ต้องเสีย ในส่วนของ Colorful Crystal Chip สองใบนะครับ แล้วก็ Element Chip นะครับ ที่เป็น ถ้าเกิดว่าเราจะเอาจะอัพโจมตีนะก็ต้องใช้สีแดงนะครับ สิบ ใบขั้นต่ำนะ อย่างผมเนี่ยผมก็จะอัพต่อนะครับ บุ้ง จำนวนการ์ดไม่พอนะครับ เห็นไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าการ์ดสีแดงผมมันหมดนะฮะ ผมลองไปอัพ ในส่วนของ นี่ตัวนี้ดีกว่า Skill Damage เนี่ยประมาณนี้นะครับ มันก็จะเก่งขึ้นนะฮะ ก็มาลองทำกันดูนะสำหรับ การอวยพรกิลด์แบบใหม่นะครับ ไอเทมที่ต้องใช้
願いを言いなさい。人間よ、バルハラの光が
แล้วก็อย่าลืมมาอัพ ตัวเก่าๆด้วยนะครับให้มันเต็มๆเข้าไปนะฮะ
そなたたちを照らします。我らはバルハラの光が
มันก็จะได้เก่งขึ้นนะครับผม
そなたたちを照らしますように。
อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมก็ subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ